คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีทุกคนกลับมาแล้วครับพี่น้องครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ หวยวันที่ยี่สิบนะครับเนาะ เดือนสิบสองปีหกครับพี่น้องครับเป็นยังไงครับพี่น้องครับหัวที่แรกที่ผู้ใดถือเด้อครับผม ก็ออกตัวเก่านะครับเนาะ ก็ออก เก้าศูนย์นะครับเนาะกับสอง เก้าศูนย์สองสี่นะครับพี่น้องเนาะ มีคนถือบ่เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเบิ่งจบกับที่ถือนะครับเนาะ นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับได้ในการรับชมครับ นะครับผมก็ ช่องช่างยศก็ มีเขามีรถนะครับเนาะพอเป็นหวยสูตรครับผม ก็ สู่ต่อไปครับพี่น้องครับสู่ต่อไปนะครับเนาะ กับเบิ่งเป็นกำลังใจให้ช่างยศต่อไปนะครับเนาะก็มีเขามีรถครับพี่น้องครับ วันนี้ตามกันต่อพี่น้องครับเราสิเป็นตัวใดนะครับเนาะ ก็ขอบคุณที่ไลค์ครับพี่น้องที่ติดตามนะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามรับชมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับกดกระดิ่งข้างล่างช่างยศนะครับสู่ฝ่ายคลิปต่อไปนะครับเนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ช่างยศครับ ผ่านนะครับเนาะ ผ่านนะครับ YouTube นะครับเนาะ ก็จะได้อยู่กันด้นๆนะครับเนาะ ผลงานของช่างยศกับเบิ้งย้อนหลังเลยนะครับเด้อเขาบ่เขากับเบิ้งย้อนหลังเลยครับผม นะครับวันนี้เสียตัวใดเนาะพี่น้องเนาะกับผมมีเพื่อนหูกัน นะครับนอกจากพี่น้องสิเบิ่งต่อไปดีครับผมไปกันเลยครับ ครับกับเบิ่งกับพี่น้องครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่ยี่สิบครับ เดือนสิบสองครับปีหกหกได้ครับเนาะ สุดซีโตครับพี่น้องครับสุดซีโตก็ได้โตไปดีแล้วครับพี่น้องครับ สองเก้า สี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ครับ สองสองสี่สอง สองเก้าสี่สองครับ สองเก้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ สองสองสี่สอง สองเก้าสี่สองครับงวดนี้หวยสิมาตัวเก่าบ่พี่น้อง นะครับเนาะ มันสิมาตัวเก่าบ่พี่น้องแล้วสิคือไอ้ แปดหกหกแปด สิมาคือแปดหกหกแปดบ่พี่น้อง เพราะว่าตามสูตรไม่ได้ตามนี้ดีพี่น้องนะครับเนาะ ก็ได้สองสองสี่สองครับโดดเด่นนะครับเนาะ สองเก้าสี่สองครับตัวเด่นครับพี่น้องครับหรือสิมาสองเก้าสี่ศูนย์หรือสิมาหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ นะครับเนาะกับวงเรือหูครับหรือว่าสิมาตัวเก่า สองสองสี่สอง สองเก้าสี่สองครับพี่น้อง นะครับเนาะ ก็ลองใส่วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมครับ ทุกอย่างเฮ็ดตามสูตรตามแนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทางพี่น้องเบิ่งครับผม นะครับมากระจดไว้เก็บไว้ครับพี่น้องครับผมมากับพานครับ กลับมาเบิ่งชุดสามตัวนะครับพี่น้องครับ ชุดสามตัวครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผลวันที่ยี่สิบกับเดือนสิบสองปีหกหกครับพี่น้องครับ ชุดสามตัวก็ได้ต่อไปนี้ครับพี่น้อง เก้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ สองสี่สอง เก้าสี่สองครับ เก้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่สอง ขอโทษทีครับพี่น้องศูนย์สี่ศูนย์ สองสี่สอง เก้าสี่สองครับพี่น้องครับ ชุดเด่นนะครับพี่น้องครับเก้าสี่ศูนย์ สองสี่สอง เก้าสี่สองครับพี่น้องครับนี่คือชุดเด่นนะครับเนาะ พี่น้องมักตัวใดพี่น้องก็เลือกเอาครับพี่น้องตัวเด่นก็มีอยู่สามชุดด้วยกันนะครับเนาะ เก้าสี่ศูนย์สองสี่สอง เก้าสี่สองครับพี่น้องครับตัวรองศูนย์สี่ศูนย์ครับพี่น้องครับ พี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอาครับผมนะครับเนาะ ศูนย์สิมาบอ งวดนี้ กับโบหูด้วยกันนะครับเนาะเนื้อสิมาตัวเก่าสี่สอง นะครับมันก็เป็นไปได้เบิดนะครับเนาะ พอหวยลาวสิเป็นจังซั่นพี่น้องหวยลาวสิเป็นจังซั่นคือหวดที่ออกแปดหกคนละว่าออกหกแปดนะครับเนาะ นั่นล่ะพี่น้องมันสิเป็นจังซั่นนะครับเนาะ พี่น้องมักตัวใดพี่น้องก็เลือกเอาเด้อพี่น้องครับผมก็ไปเฮ็ดแนวทาง เฮ็ดแนวทางพี่น้องนะครับเนาะเป็นแนวทางนะครับเนาะเฮาเฮ็ดตามสูตรนะครับเนาะเขาบ่เขาก็จะว่ากันนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับผม พี่น้องก็มาเบิ่งกับชุดสองโตบนนะครับเนาะ ชุดสองโตบนครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับงวดวันที่ ยี่สิบครับเดือนสิบสองปีหกหกครับพี่น้องครับ ชุดสองโตอะไรต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สามศูนย์ สามหนึ่งสามสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองครับพี่น้องครับมีเก่าโตด้วยกันนะพี่น้องเนาะ แต่สุดเด็ดก็มี สี่ศูนย์ สี่สองครับ สี่ศูนย์ สี่สองครับพี่น้องมักตัวใดพี่น้องก็เลือกเอาครับพี่น้องครับ แต่ว่าตัวเด่นที่เขาเต็มนะครับเนาะก็มีสี่ศูนย์ สี่สอง ศูนย์ สี่หนึ่ง ก็บ่เนี่ยคือกันนะครับเนาะ เด่นวันนี้นะครับเด่นรูดนะครับสี่ตัวเดียว บนนะครับเด่นสี่ตัวเดียวครับ รูดบนสี่นะครับรูดบนสี่ครับพี่น้องครับ สี่ตัวเดียวครับ ถ้าพี่น้องมักนะครับเนาะสี่เนาะ พี่น้องก็เลือกไปเลยครับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองครับ โดยที่ว่าก็ต้องอันนี้นะครับเนาะ นะครับเนาะ จัดการไปเลยครับสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สองครับเพราะว่ารูดรูดสี่เนาะครับเนาะ เขาบ่เขาก็ จะว่ากันนะพี่น้อง ทุกอย่างเฮ็ดตามสูตรนะครับเนาะหรือสิมาตัวเก่า สี่สอง หมดก่อนมันออกศูนย์ สอง สี่เนาะพี่น้องเนาะ สี่ก็อยู่ศูนย์ก็อยู่เด้อพี่น้องเด้อ สี่ก็อยู่ศูนย์ก็อยู่อาจจะเป็นสี่ศูนย์ก็ได้นะครับเนาะ ตัวเด่นนะครับเนาะ หรือจะเป็น สี่สองกับโหคือกันนะครับเนาะสั่นแล้วเขาจัดไปเลยสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สองนะครับเนาะ วิ่งสี่ตัวเดียวครับขบวนครับผม มากะ เก็บไว้จดไว้ครับพี่น้องครับบ่มากะผ่านได้ครับผม
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร ศูนย์ แปด หก หก ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง รับรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมยศไอที ดอท คอม
สมยศไอทีรับลงโปรแกรมนอกสถานที่รับลงโปรแกรมออนไลน์ สนใจนะครับติดต่อที่ ศูนย์ แปด หก หก เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง ดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมยศไอที ดอท คอม
ครับกลับมาเบิ่งกับพี่น้องครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ วันที่ยี่สิบแล้วครับเนาะ สุดสองตัวล่างครับพี่น้องกระเดิงต่อไปนี้ครับ นะครับสุดสองตัวล่างครับมีหาสาม ศูนย์สาม สองเก้า สองสาม หนึ่งศูนย์ สองสองครับมีอยู่เก้าชุดด้วยกัน มีอยู่หกชุด นะครับเนาะ ส่วนล่างมีหกชุดด้วยกันพี่น้องนะครับ ก็มีหาสามศูนย์สาม สองเก้าสองสาม หนึ่งศูนย์แล้วก็สองสองครับพี่น้องครับ ชุดเด่นที่จังยศจำให้ก็มีหาสามสองเก้า สองสองครับ หาสามสองเก้า สองสองครับพี่น้องครับ ชุดสองตัวล่างตัวเด่นนะครับเนาะส่วนตัวรองครับศูนย์สาม สองสาม หนึ่งศูนย์ครับ ศูนย์สาม สองสาม หนึ่งศูนย์ครับตัวรองครับ สำหรับรูด กลางนะครับเนาะสองกับหาครับ รูดสองกับหาครับพี่น้องครับ งวด นี่นะครับงวดวันที่ยี่สิบเดือนสิบสองปีหกครับพี่น้องครับ นะครับเนาะ นี่คือสองตัวล่างครับพี่น้อง ตัวเด่นก็มีหาสาม สองเก้าแล้วก็สองสอง ตัวรองก็มีศูนย์สาม สองสาม หนึ่งศูนย์ครับพี่น้องครับ พี่น้องมักตัวใดพี่น้องก็เลือกเอาได้พี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยครับผม ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะผมไม่หูดอกพี่น้องว่าโสตัวใดนะครับผม นะครับโปรดใช้วิจารณญาณและก็ดูไปสนุกๆนะครับเป็นกำลังใจให้ช่างยศนะครับผม ครับพี่น้องก็ว่าเบิ่งครับชุดสองตัวบนนะครับเนาะตรงๆนะครับงวดวันที่ยี่สิบเดือนสิบสองปี หกหกครับพี่น้องครับชุดแนวทางหวยลาวพัฒนาครับกระเด้งต่อไปนะครับเนาะ ชุดเด่นที่ช่างยศจับให้นะครับ ช่างยศจับให้ครับสองตัว บนตรงๆนะครับเนาะ ก็มีชุดเด่นก็มีสองมีสามมีสี่มีห้าครับ มีสองมีสี่มีสามมีห้าครับสองสามสี่ห้านะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องมักตัวใดพี่น้องก็เลือกเอาครับเช่นพี่น้องมักเลขสองนะครับมีสองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสามครับ ถ้าพี่นับเลขสามนะครับมีสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสามครับ ถ้าพี่น้องมักเลขสี่แล้วก็มีสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ครับผม สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามครับมีอยู่สี่ตัวนะครับหลักสี่นะครับเนาะ หลักสี่หลักหาก็มีสี่ตัวกันครับมีหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสามครับ พี่น้องมักตัวใดพี่น้องก็เลือกเอาครับผม วิ่งรูดบนครับสี่ตัวเดียวครับพี่น้อง นะครับ งวดนี้สี่สี่ตัวเดียวครับ วิ่งรูดสี่ตัวเดียวนะครับเนาะ ก็เลือกเอาพี่น้องมักสี่ตัวใดครับสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง สี่สามครับที่ชุดยศจับให้นะครับมีสี่ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองครับ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองครับที่ช่างยศจับให้นะครับเนาะ นอกนั้นก็ตัวร่องนะครับเนาะพี่น้องมักเลยหาก็หาศูนย์หาหนึ่งหาสอง หา หาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสามนะครับเนาะ เลขสามกับ พิมพ์ผิดนะพี่น้องเนาะหาสามนะครับเด้อโมเมนหาสองคือสิออกหาสองครับบอกนะ โอ้โหคือกันนะครับพี่น้องครับ ที่พิมพ์อยู่หาสามนะพี่น้องมันก็เป็นหาสองครับพี่น้องครับ กับโมเน่คือกันนะพี่น้องหานะครับพี่น้องเนาะ นะครับอาจจะออกล่างก็ได้หรือจะออกบนก็ได้นะครับเนาะ ให้ล่างออกบนเคยได้พี่น้องเคยคือกันนะครับ ผู้ใดที่เคยเบิ่ง ไปคลิปเก่าๆเนาะครับเนาะให้บนมากออกล่างหอยอ่างออกบนนะครับเนาะ ครับมีคือกันนะครับ วันนี้นะครับให้ ขบวนนะครับเนาะ ตักสี่นะครับเนาะสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองครับผม นะครับ มากระจดไว้พี่น้องมาแคบไว้ครับผมมากระพานครับผม ครับพี่น้องกับเบิ่งชุดสองตัวล่างตรงๆครับ งวดวันที่ยี่สิบเดือนสิบสองปีหกหกแล้วครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับประเด็นต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ ชุดเด่นนะครับกับมีสองมีศูนย์มีหนึ่งหามีหนึ่งครับ มีศูนย์มีสองมีศูนย์มีหามีหนึ่งครับพี่น้องครับนี่คือชุด เอ่อชุดเด่นนะครับเนาะ ส่วน ถ้าพี่น้องมักเลขสองนะก็มีสองสามสองสองสองเก้าสองหกครับ ถ้าพี่น้องมักเลขศูนย์ก็มีศูนย์สามศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์หกครับ ถ้าพี่น้องมักเลขห้าแล้วก็มีห้าสามห้าสองห้าเก้าห้าหกครับ ถ้าพี่น้องมักเลขหนึ่งนะก็มีหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งเก้า หนึ่งหกครับพี่น้องครับนี่คือชุดสองตัวล่างตรงๆครับ งวดวันที่ยี่สิบเดือนสิบสองปีหกหกเราครับเนาะ วิ่งรูดบนสี่ครับวิ่งรูดล่างนะครับเนาะสองกับห้าครับ วิ่งรูดล่างสองกับห้าครับพี่น้องครับ หรือจะมาหาสามหรือจะมาหาสอง หรือจะมาหาหก หรือมาหาเก้านะครับเนาะ ชุดเด่นที่จังยกจำให้เนาะก็มีสองสอง ครับสองเก้าครับคนนี้สมาตองบ่ครับสมาเบิ่นบ่พี่น้อง ถ้าเบิ่นกับสองสองครับ นะครับเนาะถ้าบ่เบิ่นกับสองเก้ากับหาสามนี่แหละครับพี่น้อง หาสามนะครับเด้อระวังหาสามนะครับเนาะโตดองครับ หาสามนะครับ ตัวเด่นก็มีสองสองกับสองเก้าครับตัวรองก็มีหาสามนะครับเนาะ ผู้ใดมาหาเก้านะครับหาเก้าหาสาม นะครับก็มีสิทธิ์มาเบิดทุกโตรถหนึ่งพี่น้องเนาะ แต่แต่พี่น้องมากครับพี่น้องมักเลขหาก็มีหาสามหาสองหาเก้าหาหก นะครับพี่น้องมักเลขสองก็มีสองสามสองสองสองเก้าสองหกนะครับเนาะ ส่วนสุดเด่นที่จังยศจับให้ก็มีสองสองกับสองเก้าสองตัวนะครับเนาะ วิ่งรูดล่างกับสองกับหาครับพี่น้องครับ มากับจดไว้แคปไว้ครับพี่น้องครับมามักกับพานครับ ครับพี่น้องครับเบิ่งชุดกันครับบนล่างนะครับเนาะ งวดวันที่ยี่สิบเดือนสิบสองปีหกหกครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ก็ได้อย่างต่อไปนี้ครับพี่น้องครับชุดสองโตบนล่างเนาะครับเนาะ ก็มีทั้งหมดหกโตด้วยกันพี่น้องครับ ก็มีสองสามสองเก้าสองศูนย์ ไปสองสองครับพี่น้องครับสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองครับ สองสามสองเก้าสองสอง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองครับพี่น้องครับ ชุดเด่นที่ช่างยศจับให้ก็มีนะครับล่างบนนะครับเนาะ ก็มีสองเก้าสองสองสี่ศูนย์สี่สองครับ ชุดล่องครับสองสามสี่หนึ่งครับ สองสามกับสี่หนึ่งครับพี่น้องครับ นะครับนี่เป็นชุดล่องนะครับเนาะ ชุดเด่นก็มีสองเก้าสองสองสี่สองสี่ศูนย์ครับผม งวดนี้สี่สองสิกลับมาอีกบ่มันสิคือตัว ไอ้ของไอ้แปดหกหกแปดนะครับเนาะ ออกหกแปดก็มาออกแปดหกออกแปดหกก็มาออกหกแปดครับ สามเทือสี่เทือเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ก็มาหยุดกับพักหนึ่งก็มาออกแปดหกอีกครับพี่น้องแล้วก็มาออกหกแปดอีกพี่น้องนะครับเนาะกลับมาเนยคือกันนะครับเนาะ สี่สองสองสี่สี่ศูนย์นะครับ วันนี้นะครับขบวนนะครับวิ่งศูนย์ไปวิ่งสี่ครับ ข้างล่างวิ่งรูดสองนะครับกับหาครับ ข้างล่างวิ่งสองกับหาครับขบวนวิ่งสี่นะครับเนาะ มากับจดไว้แคปไว้ได้พี่น้องเด้อบ่มากับพานครับผม ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ เป็นได้ครับพี่น้องครับเบื้องแล้วเป็นตะเขาบ่ครับวันนี้ครับ ก็ลองใส่วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมกับทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ ช่างยศกับบูคือกันว่าหัวเป็นสองตัวใดครับพี่น้องครับก็ เฮ็ดตามสูตรนะครับเนาะสูตรมาอย่างไหนเขาเฮ็ดตามนั้นพี่น้อง นะครับผมสูตรเขามันก็มีเขามีหลุดนะครับเนาะ ก็มีเขามีหลุดได้พี่น้องเด้อนะครับพี่น้อง ก็ใส่วิจารณญาณนะครับในการรับชมครับผม นะครับเนาะ วันนี้มีเขาวันหน้าอาจจะลด อาจจะลดก็ได้นะครับเนาะหรือสิมีเขาติดๆกันก็ได้นะพี่น้องเนาะ สูตรมันเป็นวันสันครับเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะกับโอ้โหคือกันนะครับเนาะหวยสอตัวใด พี่น้องเบิ่งกับเบิ่งสนุกสนานนะครับเนาะ เบิ่งสนุกสนานเบิ่งแบบศิลปะนะครับเนาะ นะครับสำหรับพี่น้องที่เบิ่งช่องแนวทางนะครับเนาะ ก็เดือนหน้าช่างยศกับสิบ่ได้ลงให้ด้วยครับเด้อนะครับให้พี่น้องมาเบิ่งช่องสากแตกครับผม นะครับช่องสากแตกครับ พี่น้องเข้าไปครับ YouTube นะครับเนาะ เข้าไป YouTube กับพิมพ์เราตรงเวทขยายได้ครับเด้อ เขียนคำว่าสากแตกครับพี่น้องครับมันจะขึ้นมาขึ้นมาครับสากแตกนะครับพี่น้องคลิกเข้าไปนะครับพี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ นะครับไปกดติดตามครับพี่น้องครับเวลาช่างยศ เอ่อ โพสต์ นะครับโพสต์ขึ้นมานะครับมันก็จะขึ้นมานะครับโดยที่พี่น้องไม่ต้องไปกดหานะครับเนาะบ่กดหานะครับ กดหาตอนแรกครับพี่น้องเข้าไปเพื่อพี่น้องไปกด ติดตามเลยนะครับเนาะกดติดตามกดแชร์ให้ครับผม นะครับเมื่อนี้ก็ช่างยศขอตัวไปก่อนครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องรวยๆปังๆทุกคนครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับผม รวยๆกันทุกคนนะครับโชคดีปีใหม่ได้ครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ